พามาชมนะครับ การติดตั้งจอ Android ใน Nissan Almera หนึ่งจุดศูนย์ ฮะ ติดตั้งจอ Android ขนาด สิบ นิ้วนะฮะ ตัวนี้ แรม สี่หกสี่ นะครับ พร้อมกล้องบันทึกหน้าระบบ Android นี่นะฮะ ติดตั้งในตำแหน่งนี้ฮะ ตัวเล็กๆนี่ฮะ พร้อมกับกล้องถอยนะครับ ระบบ Android เช่นกันนะครับ เป็นบันทึกหน้าและบันทึกหลังพร้อมกล้องถอยฮะ ในขณะที่เล่นอยู่นะฮะ เข้าเกียร์ถอยครับ กล้องตัดแบบนี้เห็นรถจอดอยู่ด้านหลังนะครับ นี่ฮะ เห็นล้อแม็กเลยนะครับ นี่ครับ เบาเสียงเร่งเสียงผ่านพวงมาลัยได้นะครับ การเรียกดูก็นี่ครับ เรียกดูแบบนี้นะครับ กดหน้าจอโฮมตรงนี้ได้เลยนะครับ ตรงนี้ฮะ สักครู่นะฮะ ขอแบ็กหน่อยครับโอเคนะครับ เข้าหน้าจอโฮมแล้วนะครับ แต่ต้องแตะหนักหน่อยนะ เนื่องจากมีฟิล์มนะครับ มี Android Auto Apple CarPlay ครับ เรียกดูกล้องบันทึกหน้านะครับ แบบนี้ฮะ กดนะครับ เรียกดูกล้องบันทึกหลังแบบนี้ครับ อันนี้เป็นกล้องบันทึกหน้าโทษทีฮะ อันนี้เป็นกล้องบันทึกหลังนะครับ บันทึกนะฮะ อันนี้คือบันทึก สังเกตไฟกระพริบตรงนี้นะครับ ไม่ใช่กล้องถอยนะฮะ กล้องถอยก็ทำงานในกล้องเดียวกันนะครับ เข้าเกียร์ถอยแบบนี้ฮะ โอเคครับ ตัดไปแล้วระบบของ Nissan เขากลัวไฟหมดฮะ ต้องออนกุญแจใหม่นะครับ แบบนี้ฮะ นี่ครับ เข้าเกียร์ถอยฮะ นี่คือกล้องถอยนะครับ ตัดกล้องถอยไปครับ คือกล้องบันทึกถอยนะครับ แบบนี้ฮะ ไฟกระพริบนะครับ เป็นกล้องบันทึกละ บันทึกหลัง บันทึกหน้านะ เห็นคนยืนคุยกันอยู่นี่นะฮะ เนี่ยภาพจริงแบบนี้เลยนะครับ การเรียกดูผ่านแอปพลิเคชันก็นี่ฮะ การดูไฟล์นะครับ เรียกดูเนี่ย front camera back camera ดู front camera ดูเฟรมที่เท่านี้ฮะ สมมตินะครับ แล้วก็ทัดได้เลยนะครับ แบบนี้นะครับ นี่คือกล้องบันทึกนะครับ
เสร็จเสร็จแล้วก็บอกก็ได้ออกนะ
back ตัวนี้ฮะ กลับไป อันนี้เป็นกล้องบันทึกหลังนะครับ นี่ครับ เห็นคนเดินอยู่นะครับ โอเคนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ อันนี้เรียกดูกล้องไปแล้วนะครับ การเรียกใช้แอปพลิเคชันอื่นๆก็เป็นระบบสั่งเสียงครับ เล่นไม่ยากนะครับ YouTube ก็ฝากช่องแต่งรถน้ำไว้ด้วยครับ แต่งรถเพชรบูรณ์ เนี่ยเร่งเสียงตรงนี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวฝากช่องแต่งรถน้ำไว้ด้วย เข้าไปดูงานใหม่ๆนะครับ มีงานอัปเดตใหม่ทุกวัน
สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านสำหรับวันนี้เราอยู่กับนี่ครับ Isuzu D-Max นะครับ
นี่ครับ ภาพชัดสีสวยนะฮะ ใครสนใจ walk in หน้าร้านได้เลยนะครับสำหรับ Nissan Almera หนึ่งจุดศูนย์
วันนี้มาไกลเลยนะฮะ จาก
ติดตั้งออกมาสวยงามแบบนี้เลยครับ